นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับพฤหัสบดี 25 พฤษภาคม 2566 นะครับ ผมตัวสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
ประเมินทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้เมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าทรงตัวนะคะ ก็มีแรงซื้อกลับเหมือนกันในหุ้นกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
หรือว่าเก็งกำไรว่ากนง.จะขึ้นดอกเบี้ย
แต่ภาพรวมดูเหมือนว่า ปัจจัยในประเทศอาจจะไม่ได้หนุนนะฮะต่างประเทศเองก็หลายด้านรุมเร้าอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
จะปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีเดี๋ยววันนี้คุยกับทางคุณกวีชูกิจเกษมนะครับจากทางบล.พายชวนคุณผู้ชม Facebook Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนครับเราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ เช็คตลาดหุ้นสหรัฐกันนะครับปรับตัวย่อลงไปนะครับหลายปัจจัยรุมเร้าครับตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะฝั่งของดาวโจนส์ร่วงลงไป 255.59 จุดครับ S&P 500 ลงไป 30.34 จุด NASDAQ ลงไป 76.08 จุด ปรับตัวลดลงติดต่อกัน 4 วันติดแล้วสำหรับดาวโจนส์นะครับกังวลเรื่องของการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐที่ไม่มีความคืบหน้าจะฉุดรั้งให้เศรษฐกิจอ่อนแอถึงแม้ว่าทำเนียบขาวและสภาคองเกรสมีการเจรจากันหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ยัง
A secretária do Tesouro americana, Janet Yellen, disse que o presidente Biden propôs o congelamento de alguns gastos públicos em seus níveis atuais.
ไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจน สหรัฐใกล้จะถึงกำหนดเส้นตายผิดนัดชำระหนี้ 1 มิถุนายนนี้นะครับ สถานการณ์นี้แน่นอนอาจจะส่ง ผลกระทบรุนแรงต่อภาค
A medida reduziria o déficit fiscal em mais de 1 trilhão de dólares em 10 anos.
เศรษฐกิจ และตลาดก็ลดลงนะฮะ
A economia sugerida por Biden estreita as divergências entre os políticos
ปรับตัว ลดช่วงลบลง ในระหว่างวัน
ค่ะ
ในขณะที่
republicanos e democratas, que correm contra o relógio em busca de um acordo para elevar o teto da dívida pública.
เฟดเนี่ยมีการรายงาน ตัวของ การประชุมประจำเดือนพฤษภาคมออกมานะครับ
Os preços continuam subindo nos Estados Unidos e as pressões inflacionárias
กรรมการเฟดส่วนใหญ่มีความเห็นตรง กัน นะฮะมีความจำเป็นในการเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยเริ่มน้อยลงนะครับ
generalizadas no começo deste ano. A avaliação é do Federal Reserve, o Banco Central americano, em documento chamado Livro Bege, publicado nesta quarta-feira.
ก็ ทำให้นัก ลงทุนคาดไปแล้วว่าการประชุม ครั้งหน้า 13-14 มิถุนายนเฟดอาจจะ ชะลอเรื่องของการปรับ
As altas nos preços, no entanto,
ขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
ก็เป็นปัจจัยบวกระหว่างวันแต่ก็ทำให้ดัชนี
diminuem em várias regiões, ressaltou a autoridade monetária em sua pesquisa realizada no
แบบลดช่วงลบลงมาว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
อืม
do mês de fevereiro.
ขณะเดียวกันนักทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์มี GDP ไตรมาส 1/66 ประมาณการครั้งที่ 2 ของฝั่งสหรัฐแล้วก็ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายของเดือนเมษายนด้วยครับ
ค่ะ ขณะที่ฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะ กังวลค่ะ การขยายเพดานหนี้สหรัฐว่าจะทันหรือเปล่านะคะ เมื่อวานนี้มีแรงเทขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งฟุตซี่ร้อยเองค่ะ ลงไป 135.05 จุด ดัคเยอรมนีลบ 310.73 จุด และ CAC 40 นะคะ ลบไป 25.25 จุดค่ะ เป็นแรงเทขายที่ฉุดตลาดลงวันเดียวเนี่ยมากสุดในรอบ 2 เดือนเลยนะคะ นอกจากจะไม่มีความคืบหน้าเรื่องการเจรจาเพดานหนี้ของสหรัฐแล้วเนี่ยยังมีตัวเลขอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานของอังกฤษนะคะที่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ และการที่หุ้นกลุ่มสินค้าหรูหราร่วงลงก็เลยกระทบบรรยากาศการซื้อขายโดยรวม คือเงินเฟ้อพื้นฐานอังกฤษเนี่ยแตะสูงสุดรอบ 31 ปีเลยนะคะ หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ร่วงหนัก 3% ค่ะ ตามด้วยกลุ่มเดินทางและนันทนาการและหุ้นประกันร่วงลงไปประมาณ 2%มีแรงกดดันด้วยนะคะ จากผลสำรวจที่บอกว่าความเชื่อมั่นทางธุรกิจของเยอรมนีลดลงเกินคาดในเดือนพฤษภาคม ก็ต้องรอดูเดี๋ยวบ่ายวันนี้จะมี GDP ไตรมาส 1 ของเยอรมนีประกาศออกมา แล้วก็ดูการที่ตลาดคาดว่า BOE จะปรับขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะ
ครับส่วนฝั่งของน้ำมันกันบ้างครับน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ WTI เดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น 1.43 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลบวกขึ้นมา 1.96% นะครับส่วนเบรนท์เองส่งมอบเดือนกรกฎาคมเช่นกันนะครับเพิ่มขึ้น1เหรียญ52 เซนต์บวกขึ้นมาเกือบ 2% เลยนะฮะสัญญาน้ำมันดิบปรับตัวพุ่งขึ้นกันทั่วหน้านะครับหลังจากที่ EIA เปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลง 12 ล้าน5แสนบาร์เรลสัปดาห์สิ้นสุด 19 พฤษภาคมที่ผ่านมามากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียง 5 แสนบาร์เรลนะครับรวมทั้งสต็อกน้ำมันเบนซินก็ลดลงไป2ล้าน1แสนบาร์เรลสต็อกน้ำมันกลั่นรวมถึง heating oil และน้ำมันดีเซลก็ลดลง 6 แสนบาร์เรลนะครับยังมีแรงหนุนจากคำกล่าวของเจ้าชายอับดุลลาซิสบินซอมานรัฐมนตรีพลังงานของซาอุดิอาระเบียครับที่ระบุว่าเขาจะสร้างความเจ็บปวดให้กับนักเก็งกำไรที่ขาย short ในตลาดนะครับ ขาย short ก็คือเหมือนกับคาดหวังว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะฮะซึ่งคำเตือนนี้นะครับมีขึ้นก่อนที่จะมีการประชุม OPEC Plus ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ตอนนี้คาดการณ์จากคำเตือนของเจ้าชายบิลซามานทำให้คาดการณ์ว่า OPEC Plus อาจจะมีการปรับลดกำลังการผลิตในเดือนมิถุนายนวันที่ 4 ที่จะมีการประชุมกันนี้ฮะ
ค่ะ ดูทองกันหน่อยนะคะ ยังคงได้รับแรงกดดันจากดอลลาร์ที่แข็งค่า เพราะว่ามองว่าเจรจาเพดานหนี้ไม่คืบเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้องถือดอลลาร์ในฐานะ เรียกว่าเป็นสกุลเงินปลอดภัยด้วยนะคะทำให้กดดันทองค่ะลงไป 9 ดอลลาร์ 90 เซนต์อยู่ที่ 1,964.6 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ยังมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่นักลงทุนจับตาไม่ว่าจะเป็น GDP ไตรมาส 1 นะคะ แล้วก็ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE ของสหรัฐ สัปดาห์นี้เพื่อดูทิศทางการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองค่ะ ส่วนราคาทองในบ้านเราค่ะคุณผู้ชม ประกาศครั้งที่ 1 เช้าวันนี้ลงไป 100 บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งขายออก 32,200 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออก 32,700 บาทค่ะ
ครับส่วนค่าเงินบาทเปิดตลาดมาเช้านี้อ่อน ระดับวันก่อนหน้า 34 บาท 55 เปิดมาเช้านี้ 34 บาท 67 สตางค์นะครับนักวิเคราะห์ประเมินอาจจะไม่ทะลุโซนแนวต้านสำคัญที่ 34 บาท 75 สตางค์นะครับเพราะว่าแรงขายสินทรัพย์ไทยของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มชะลอลงแต่ว่าบาทเนี่ยยังขาดปัจจัยหนุนฝั่งแข็งค่านะครับมองกรอบเคลื่อนไหวเงินบาทวันนี้ 34 บาท 45 ถึง 34 บาท 75 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
เปรียบเทียบปัจจัยบวกลบกันหน่อยนะคะ วันนี้ปัจจัยที่หนุนตลาดมองว่าราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นค่ะ demand อาจจะเริ่มกลับมาบ้างรวมถึงสต็อกน้ำมันดิบที่ลดลงด้วยนะคะ แต่ว่าทองคำค่ะก็ปรับตัวลงอันนี้เนื่องจากดอลลาร์แข็ง รวมถึงสอทเผยยอดส่งออกรถยนต์นะคะ ว่าเติบโต 43.53% ส่วนปัจจัยลบนะคะ ดาวโจนส์ยังคงปิดปรับตัวลง เพราะว่ากังวลสหรัฐจะผิดนัดชำระหนี้รวมถึงหุ้นยุโรปก็ลงหนักในรอบ 2 เดือนด้วยนะคะ ปัจจัยใหญ่นี้ยังคงต้องจับตาต่อนะคะ
ครับย้อนดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันหน่อยครับบวกขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับ 1.67 จุดด้วยกันมูลค่าการซื้อขาย 44,600 กว่าล้านนะครับถ้าดูรายกลุ่มจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ต่างชาติที่ขายสุทธิออกมาฝั่งของต่างชาติก็ยังคงมีการปรับตัวในทิศทางที่สอดคล้องกับก่อนหน้านี้คือขายสุทธิออกมาเหมือนกันแต่
ค่ะ
เป็นการลดช่วงลบของการขายนะฮะขายสุทธิน้อยลงเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับเป็นกองทุนที่เข้าไปซื้อนะครับขณะที่5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับ ของ BDMS ก็ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ
K-Bank Delta สผ.ส่วน CPO เนี่ยนำมาอันดับหนึ่งนะครับภาพของตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะ Market Cap ถึง 23 พฤษภาคมลดลงเนี่ย 320,000 กว่าล้านคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป 1.7% เลยนะครับต่างชาติยังคงขายสุทธิหลังจากเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่นิ่งมาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดหลังจากนี้กันต่อครับคุยกับคุณกวีชูกิจเกษม Head of Research and Content บล.พายนะครับสวัสดีครับคุณกวีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับคุณกวีครับภาพของตลาดจะเป็นยังไงต่อจากนี้ถ้าเราดูภาพของตลาดต่างประเทศเองก็ดูเหมือนปัจจัยลบรออยู่ข้างหน้าหลายตัวเหมือนกันครับประเมินวันนี้ยังไงบ้างครับสำหรับบ้านเราครับ
ก็ดูเหมือนจะหนีไม่พ้นนะครับ เพราะว่า ปัจจัยในประเทศของเรา ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คลี่คลายหรือว่าชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะมีผลกับตลาดหุ้นน้อยลง ผมว่าตลาดเองก็คงจะหันกลับไปสนใจปัจจัยต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของ debt ceiling ซึ่ง ระยะสั้นนะครับในอดีตที่ผ่านมาเวลาเกิดเรื่องนี้ตลาดหุ้นมักก็จะปรับตัวลดลงนะครับ เพราะว่าความกังวล กลัวว่ามันจะมีการผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เกิดเรื่องนี้มันก็จะมักจะผ่านไปได้นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ถึงขนาดจะผิดนัดชำระหนี้อะไรนะครับ สุดท้ายก็ตกลงกันได้ ดังนั้นเนี่ยการปรับฐานลงมาเรื่องของ debt ceiling ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนนะครับในแง่ของการเก็งกำไรนะเพราะว่าเราเชื่อว่า debt ceiling เนี่ยน่าจะผ่านไปได้ แล้วก็ พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนเองจริงๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการประชุมนโยบายดอกเบี้ยของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยน่าจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเป็นครั้งแรกนะครับในรอบปีกว่าๆซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผลบวกกับตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นมักจะขึ้นหลังจากที่ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยหยุดการขึ้นดอกเบี้ยดังนั้นโดยภาพแล้วผมเชื่อว่าตลาดน่าจะออกไปในเชิงของการไซด์เวย์ออกข้างๆมากกว่าก็คือลงมาก็น่าสนใจแต่ขึ้นไปก็พร้อมที่จะขายทำกำไรเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เนี่ยในระยะต่อไปหลังจากที่เราจบเรื่องของ debt ceiling เราจบในเรื่องของ ตัวธนาคารกลางสหรัฐแล้ว
ครับ
เราก็ต้องมาเผชิญกับความจริงมากขึ้นนะครับเช่นปัญหาการเมืองไม่ใช่ปัญหาการเมืองความไม่แน่ใจความไม่แน่นอนในเรื่องของ
ฮะฮะ
ค่ะ
การโหวตนะครับโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็มีตัวเลขเงินเฟ้อของทางยุโรปด้วยที่ยัง
ครับ ครับ
อืม
สูงอยู่เรื่องพวกนี้ผมคิดว่าจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย ถึงแม้ระยะสั้นจะ rebound ได้แต่ตลาดหุ้นในระยะกลางผมคิดว่าน่าจะไปต่อได้ไปไกลๆเนี่ยผมคิดว่ายากน่าจะรอให้ปรับตัวลดลงมาในช่วงครึ่งปีหลังเราค่อยกลับไปซื้อใหม่อีกทีถึงช่วงนี้ก็เน้นเก็งกำไรกันไปก่อนนะครับ
ค่ะการเก็งกำไรในช่วงเวลานี้เนี่ยมองไปที่กลุ่มไหนตัวไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
เราเน้นไปที่หุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศนะครับได้ผลกระทบน้อยจากนโยบายของภาครัฐทั้งเรื่องของการขึ้นค่าแรงนะครับหรือนโยบายด้านการลงทุนต่างๆก็มองไปที่โรงแรมเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับทั้งมินทั้งเซ็นเทลทั้ง CPN ทั้ง AOT พวกนี้เนี่ยผมคิดว่าได้รับผลกระทบไม่เยอะแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะหรือว่ากลุ่มค้าปลีกนะครับอย่างเช่นพวก
อืม
CPO Home Pro Com7 นะฮะ
ค่ะ
กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับหลังจากที่กังวลเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำไปหุ้นลงไปเยอะมากแต่ตอนนี้ดูเหมือนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยผ่อนคลายไปเยอะนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นมากอย่างที่คิดก็มองไปที่ตัวแลนด์เฮาส์ศุภาลัย
ค่ะ
AP นะครับแล้วก็สำคัญกลุ่มธนาคารครับกลุ่มธนาคารนี่จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นธุรกิจขนาดกลางกับขนาดเล็กนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
BBL KTB นะครับ KBank หรือว่าถ้าเป็นตัว High Purchase เช่าซื้อรถยนต์ซึ่งตอนนี้ยอดซื้อรถยนต์รถไฟฟ้าก็ดูดีอยู่นะครับก็จะเป็นหุ้น Tisco ครับ
อื
หุ้นทิสโก้หลายตัวเลยนะครับ
ม ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าอันนี้เราเหลือเวลาสั้นๆอีกสักไม่เกิน30วิครับคุณกวีถามเรื่องของไทม์ไลน์จัดตั้งรัฐบาลถ้าสมมติมีการตั้งรัฐบาลได้ช่วงสิงหาคมอันนั้นเราจะเห็น election rally ไหมครับ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าจริงๆมันจะเป็นแค่
ครับ
election rally นะครับคือได้อาทิตย์หนึ่ง <laughs> นะครับ
ได้อาทิตย์หนึ่ง
เพราะว่าอย่าใช่มันจะสั้นมากมันจะสั้นมากเพราะว่า
ฮะ ฮะ
อย่าลืมว่าเราจะต้องเผชิญกับความจริงนะครับว่าเศรษฐกิจโลกมันยังแย่อยู่
ครับ
ดังนั้นนะสมมุติถ้าเราได้รัฐบาลขึ้นมาใช่ไหมครับโหวตผ่านอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ฮะ
จริงๆผมว่าอาจจะเห็นชัดตั้งแต่ตอนที่เลือกประธานสภาแล้วแหละ
อ
นะครับว่า
อืม
า
ไปยังไงแล้วตรงนั้นตลาดผมคิดว่าก็รับรู้ในเชิงบวกละได้นายกแล้วก็น่าจะโอเคแต่มันก็สุดท้ายคืออย่างฮะต้องกลับมาที่ความจริงอะครับว่าตลาดหุ้นมันวิ่งที่ตามมันจะวิ่งตามเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
เมื่อใดที่เศรษฐกิจมันยังดีได้ยากอย่างเศรษฐกิจไทยมันดีแน่ๆในเรื่องของการท่องเที่ยวนะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับแต่ส่งออกหรืออะไรพวกนี้มันยังแย่อยู่เพราะว่าเศรษฐกิจโลกดังนั้นตลาดหุ้นไทยมันก็จะมีอัพไซด์จำกัดผมว่าจริงๆอ่ะจะให้ตลาดหุ้นไทยดีจริงๆเลยนะก็ต้องรอให้หุ้นโลกฟื้นตัวนู่นเลยต้องน่าจะรอปีหน้าเลยนะครับ
อา ครับ จะได้มีแรงส่งหลายทางนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
อืม อา
ได้ถูกต้อง
คุณกวีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไทม์ไลน์เปิดประชุมสภาเลือกประธานสภาน่าจะนะเป็น 25 กรกฎาคมอันนี้คือไทม์ไลน์เรื่องของการตั้งรัฐบาลนะ
อืม เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเน้นเล่นรอบไปก่อนนะเก็งกำไรหลายกลุ่มนะคะบริโภคในประเทศหรือว่ากลุ่มโรงแรมกลุ่มอสังหาแล้วก็กลุ่มธนาคารด้วยนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปดูตลาดหลักทรัพย์สัญจรที่ชลบุรีกันครับ
ประชาสัมพันธ์นะแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องไอ้พวกแอปพวกไลน์ชวนไปลงทุนต่างๆเมื่อเร็วๆนี้ผมก็ชวนไปลงทุนนะครับซื้อของได้กำไรดี ชวนผมเองเลยนะแต่ผมก็เคยโดนเป็นเหยื่อครั้งนึงก็สูญเงินไปหลายบาทก็เลยบอกไม่เอาละอะไรที่มันได้มาง่ายๆไม่มีในโลกครับ
บริษัทหลักทรัพย์ เจพีมอร์แกน ผู้ออก DW เบอร์41
ช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไป ที่งานที่น่าสนใจโดยเฉพาะใครที่อยากเริ่มต้นกับการลงทุนหรือแม้แต่ใครที่ลงทุนอยู่แล้วอยากติดอาวุธความรู้เครื่องมือในการลงทุนนะครับแนะนำตลาดหลักทรัพย์สัญจรชลบุรีวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ค่ะ อืม
27 พฤษภาคมนะครับเรื่องนี้เราคุยกับทางดร.รินใจชาครพิพัฒน์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานการตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุยกันนะครับสวัสดีครับดร.รินใจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้ อธิบายภาพรวมของงานนี้กันหน่อยครับความเป็นมาของการจัดกิจกรรมที่ชลบุรีในครั้งนี้ครับ
คือต้องเรียนว่าตลาดทรัพย์อะค่ะ โดยปกติเราก็จะเห็นตลาดทรัพย์เนี่ยเน้นเรื่องของกิจกรรมการให้ความรู้นะคะ ความเข้าใจทางการลงทุนมาโดยตลอดนะคะทำมาเป็น10ปีแล้วแต่เรียนว่าเราห่างหายกันไปนะคะ
ครับ
เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยกิจกรรมทุกอย่างก็กลับมาเป็นออนไลน์นะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเราก็กลับมาสู่ยุคปัจจุบัน <laughs> แล้วก็ทุกคนก็ face to face กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดทรัพย์เนี่ยกิจกรรมก็จะกลับมาเป็นเรียกว่า การพบปะนะคะผู้ลงทุนอย่างใกล้ชิดนะคะเหมือนเดิมแล้วก็เรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยค่ะเราทำทั้งเรียกว่าภูมิภาคแล้วก็จังหวัดต่างๆรวมถึงในกรุงเทพด้วยซึ่งปีนี้เนี่ยค่ะที่ชลบุรีก็จะเป็นจังหวัดแรกที่เราเปิดตัวกิจกรรมในต่างจังหวัดเลยอะค่ะเพราะว่าเรามองว่าชลบุรีเป็นจังหวัดที่เรียกว่ามีผู้ลงทุนแล้วก็มีผู้สนใจที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
น่าจะเข้ามาลงทุนในตลาดทุนหรือใช้ประโยชน์จากตลาดทุนได้ค่อนข้างพอสมควรค่ะแล้วก็เป็นเมืองที่เรียกว่ามีความเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเยอะค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วมาในจังหวะที่ก็มีพัฒนาการมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆหลายๆอย่างออกมาน่าสนใจแล้วผมเชื่อว่าหลายคนอยากเข้าไปเรียนรู้ด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เออ ใช่ค่ะ ก็คนที่เข้าไปเนี่ยเราเปิดกว้างสำหรับกลุ่มคนแบบไหนยังไงบ้างแล้วก็จัดกิจกรรมให้เฉพาะเจาะจงแต่ละกลุ่มยังไงบ้างคะความพิเศษของปีนี้
เรียนว่า กิจกรรมนะคะไปได้ทุกเรียกว่าทุกระดับท่านเลยนะคะตั้งแต่คนยังไม่รู้เริ่มเรื่องของลงทุนจนกระทั่งคนที่เป็นเซียนลงทุนเรียกว่าถ้าในกิจกรรมเนี้ยค่ะมีตั้งแต่เรื่องของว่าเริ่มลงทุนเนี่ยค่ะเราจะบอกเลยว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยเทคนิคการลงทุนแบบมือใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ครับ
อืม
หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะอย่างคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นเรียกว่าเหมือนกับเราท่านๆเนี่ยค่ะทำงานมีเงินเดือนทุกวันแล้วจะลงทุนยังไงนะคะจะจัดพอร์ตยังไงแล้วจะมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไงนะคะตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่ามีกิจกรรมที่ให้ท่านเห็นภาพพจน์จริงๆว่าแล้วถ้าลงทุนจะทำไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะให้เรียกว่าวิทยากรของเราเนี่ยมาแชร์ว่าจริงๆเนี่ยในการจัดพอร์ตเพื่อให้ได้รับเรียกว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของเราไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าตั้งเป้าหมายเนี่ยอยากจะเกษียณแบบมีความสุขเนี่ยคืออะไรซึ่งต้องเรียนว่าวิทยากรของเราเนี่ยที่มาในงานนี้ค่ะก็ล้วนแต่เป็นเรียกว่า เป็นผู้ที่ หลายๆท่านก็ติดตามอยู่นะคะในโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนิ้วโป้งอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
หรือเป็นคุณสมเกียรติไอซ์ลาลิแมนหรือเป็นน้องเฟิร์นศิรัทยานะคะ
ครับ
เราต้องบอกว่าเราสำหรับท่านที่เรียกว่าเป็น
อืม
แฟนพันธุ์แท้ตลาดหลักทรัพย์อะค่ะเราก็มีเรียกว่า ผู้แทนนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ซึ่งก็จะมาให้แนวคิดนะคะหุ้นเด่นๆในธีมต่างๆเนี่ยค่ะแตกต่างกันแล้วแต่ว่าความชอบของแต่ละคนชอบยังไงนะคะอย่างเช่นคนที่ให้ชอบหุ้นปันผลนะคะว่าหุ้นไหนที่เรียกว่าเป็นหุ้นปันผลดีนะคะ
อืม
หุ้นพื้นฐานดีนะคะหรือว่าหุ้นเมกะเทรนด์หุ้นยั่งยืนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกว่ารวบรวมหุ้นเด่นในแต่ละธีมมาแนะนำกันเนี่ยค่ะเรียกว่าในงานนี้ครบทุกอย่างเลยอะค่ะตั้งแต่เริ่มลงทุนจนถึงว่าท่านที่ลงทุนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
ก็เป็นรูปแบบของ Investment Game Show ด้วยนะน่าสนใจ การที่เราจะรู้เรื่องของการลงทุนได้เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหอ่านแต่ตำรา
แบบเครียดๆนะแบบเนื้อหาเน้นๆอืม
เครียดๆเท่านั้นนะฮะแต่ว่าสามารถที่จะลองไปคุยลองไปวางแผนทางการเงินได้ผมว่าน่าสนใจ นอกจากที่ชลบุรีในอนาคตเรามีแผนที่จะไปที่อื่นๆต่อไหมครับและช่วงท้ายนี้ก็อยากจะให้ทิ้งท้ายด้วยสำหรับคนที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมของทางตลาดหลักทรัพย์ทั้งที่ชลบุรีหรือกิจกรรมอื่นๆในอนาคตต่อด้วยครับ
ค่ะ ก็ถ้า ตอนใกล้ๆนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้แผนงานเยอะนะคะ เอาใกล้ๆนี้ก็ชลบุรีก่อนนะคะ
ครับ
ที่โนโวเทลมารีนาศรีราชาชลบุรีวันเสาร์นี้นะคะ แล้วก็ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ จะกลับมาที่กรุงเทพก็จะเป็นที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ
ค่ะ
สามย่านมิตรทาวน์
ก็ เราเน้นย้ำเรื่องของเวลางานที่จะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้กันหน่อยรวมถึงเตรียมตัวยังไงคะบางคนบอกว่าไปในงานพอความรู้แน่นๆแล้วเนี่ยอาจจะอยากทำธุรกรรมเลยทันทีค่ะ
ฮะ ครับ
ก็บัตรประชาชนอย่างเดียวเลยค่ะ เตรียมบัตรประชาชนไปนะคะ แล้วก็ book bank ไปนะคะที่งานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เรียกว่าขอแนะนำให้ไป เพราะว่าบางทีเนี่ยเราศึกษาจากทางออนไลน์ แต่เรามีคำถามเราไม่รู้จะไปถามใครนะคะ
ครับ
ในงานนี้เนี่ยเรียกว่าผู้รู้มากันครบถ้วนนะคะ มีโบรกเกอร์ชั้นนำ18 แห่งนะคะ มาให้คำปรึกษานะคะ ช่วยในเรื่องการวางแผนการลงทุน หรือว่าท่านอยากทำธุรกรรมให้ครบเนี่ยก็เปิดบัญชีได้เลยพร้อมทำธุรกรรมค่ะ
ครับเราขึ้น QR Code หน้าจอนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปแนะนำลงทะเบียนไปล่วงหน้าได้รับสิทธิพิเศษอีกด้วยนะครับแล้วก็ การลงทะเบียนไปล่วงหน้าเนี่ยผมเข้าใจว่าแน่นอนข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะไปอยู่กับทางตลาดหลักทรัพย์
อืม
ถ้ามีกิจกรรมดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นก็จะมีการส่งข้อมูลต่างๆต่อให้ด้วยเพราะเรื่องของการลงทุนถ้ายังไม่รู้กับลงทุนอะไรเราเน้นย้ำตลอดนะในรายการ
ค่ะ
ลงทุนกับความรู้ก่อนแนะนำไปที่งานนี้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองมากๆครับขอบพระคุณดร.รินใจครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ดร.รินใจ ชาครพิพัฒน์รองผู้จัดการหัวหน้าสายงานการตลาด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับย้ำสำหรับงานตลาดหลักทรัพย์สัญจรจังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะ
เดินหน้าหาโอกาสในตลาดหุ้นไทยวันเสาร์ 27 พฤษภาคมนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาไปพบกันได้ที่โรงแรมโนโวเทลมารีนาศรีราชาชลบุรี เหมาะกับทุกคน
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องของการลงทุนนะฮะแค่สนใจลงทุนงานเดียวครบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็ในกิจกรรมในงานเนี่ยนะคะเรียกว่าตอบโจทย์คนทุกกลุ่มเลยนะคะมีทั้งคุณนิ้วโป้งอาทิตย์ค่ะมาให้ความรู้เรื่องของการลงทุนให้ทันเทรนด์ค้นหาสินค้าใหม่เครื่องมือไหนคือตัวช่วยนะคะมีคุณสมเกียรติไอซารีแมนค่ะไอซาลารีแมนที่เป็นต้นแบบของมนุษย์เงินเดือนนะคะเราจะลงทุนยังไงพร้อมๆกับการทำงานประจำไปด้วยนะคะสร้างความมั่นคงแล้วก็ยังมีคุณเฟิร์นศิรัทยาค่ะจากเพจ Wealth Me Up นะคะแนะนำวิธีการเทรดออนไลน์แบบ Step to Step เลยนะคะและยังมีสินค้าใหม่น่าลงทุนสร้างโอกาสผลตอบแทนในอนาคตด้วยค่ะมือใหม่ก็ไปได้นะเพราะเขาจะมีโบรกเกอร์นะคะที่มาให้คำแนะนำวิธีการดูยังไงเลือกธีมหุ้นยังไงดูพื้นฐานหรือว่าอยากจะได้ปันผลแบบนี้ค่ะก็สามารถไปปรึกษาภายในงานได้เลยนะคะ
ผมเชื่อว่าหนึ่งในคำถามที่หลายคนน่าจะไปถามนะ
อืม
พอร์ตแดงติดลบ
<laughs> ช่วงนี้ใช่ไหม
จะแก้ยังไงนะจะถัวดีไหมหรือจะต้องวางแผนยังไงนะฮะอาจจะต้องกระจายการลงทุนหรือเปล่านะครับลองไปรับคำแนะนำจากทางโบรกเกอร์ต่างๆที่เขามีความเชี่ยวชาญมีใบอนุญาตในการแนะนำนะฮะเอาละครับไปเช็คหุ้นเอเชียกันหน่อยครับฝั่งของนิกเกอิภาคเช้าบวกขึ้นมาได้
ค่ะ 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 อืม
165.39 จุดบวกขึ้นมา 0.54% อันนี้หนุนฝั่งของนิกเกอิโดยเฉพาะเรื่องของค่าเงินนะ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆ
ฮะ
แล้วภาพรวมเนี่ยตลาดยังกังวลนะว่าฝั่งสหรัฐการขยายเพดานหนี้จะเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่ชัดเจนเลยนะคะ ก็เลยมีการขยับปรับตัวลงไปบ้างอย่างฮั่งเส็งฮ่องกงเองเนี่ยก็ลงไป 4 วันติดแล้วด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ดูต่อว่าปัจจัยไหนจะหนุนบ้านเราให้ขยับบวกขึ้นได้อีกหรือเปล่า
ครับ หมดเวลาของนาทีลงทุนนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ